ข้อ 25 นะคะ ที่เวลา t เท่ากับ 0 วินาทีนะคะสราวุธเริ่มสะบัดปลายเชือกขึ้นและลงอย่างต่อเนื่อง เกิดคลื่นบนเส้นเชือกนะคะที่มีแอมพลิจูด 0.2 เมตร และมีความยาวคลื่นนะคะ 0.4 เมตร โดยการสะบัดปลายเชือกครบ 1 รอบค่ะใช้เวลา 2 วินาที เขาบอกว่าถ้าสราวุธบรรยายคลื่นบนเส้นเชือกข้างต้นไว้ดังนี้นะคะ ก็คือ 1 สราวุธเนี่ยบอกว่า ความถี่เท่ากับ 2 รอบต่อวินาทีนะคะ 2 กราฟที่แสดงคลื่นบนเส้นเชือกที่เวลา t เท่ากับ 3 วินาทีเป็นดังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถาม ความถี่และกราฟที่สราวุธใช้บรรยายคลื่นบนเส้นเชือกดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยวเราดูที่ความถี่ที่สราวุธบอกมาก่อนนะคะสราวุธบอกว่า 2 รอบต่อวินาทีใช่ไหมคะ การคำนวณความถี่อะค่ะ ซึ่งครูได้สอนไปแล้วเนาะตอนตั้งแต่เทอม1นะคะ เรื่องคลื่นนี่นะคะ ก็คือ F นี่นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆ F อะค่ะนักเรียนมันก็จะโค้งออกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ1รอบต่อ 2 วินาทีนะคะ1ส่วน2นั่นเอง1 1 1รอบนะคะ2ก็คือ 2 วินาทีนะคะ1หาร2เนาะก็ได้ 0.5 นะคะ 0.5 รอบต่อวินาที ดังนั้นนะคะสราวุธบอกว่า 2 รอบต่อวินาทีถูกไหมคะ ก็ไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช้อยซิว่า ข้อไหนบอกว่า ข้อที่ 1 ถูกบ้างอ่ะข้อนี้ก็ผิดนะคะ ความถี่ถูกต้อง ข้อ 2 ก็ตัดทิ้งไปเพราะว่าไม่ถูกต้องนะคะ เราก็จะเหลือช้อยข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ไว้นะคะ กราฟที่แสดง คลื่นนะคะบนเส้นเชือกนะคะที่เวลา t เท่ากับ 3 เป็นดังนี้นะคะ ในตรงนี้ค่ะ amplitude เขาให้มา 0.2 เมตรใช่ไหมคะ amplitude ก็คือความสูงของคลื่นนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือจุดที่มันเป็น0ใช่ไหมคะ โดยแต่ละช่องอะค่ะมันคือ 0.1 อันนี้ก็ต้องเป็น 0.1 0.2 อย่างเงี้ยค่ะ 0.3 ทีนี้ amplitude อะมันขึ้นไปแค่ช่องเดียวถูกไหมคะ ดังนั้น ตรงกับในด้านบนไหมคะที่เป็น 0.2 ก็ไม่ตรงใช่ไหมคะ ดังนั้น ตรงกราฟเนี่ยค่ะ ตรงกราฟนี่ถูกไหมคะ ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ ดังนั้นไม่ถูกทั้งสองอันเลย เราจะตอบข้อไหนคะ ก็ตอบข้อที่ 4 ค่ะ ไม่ถูกต้องทั้งสองส่วน